แล้วก็จะมีการดูแลช้างที่ก็ก็คือมัน เวลาช้างจะลุกเขาจะต้องที่เราตั้งไว้เป็นเรื่องของเพราะว่า เราจะต้องพยายาม เองอันนี้คือปัญหาของช้างสูงอายุ แล้วปัญหาที่ตายายของเราเรานับเป็นสมาชิกในครอบครัวเขาเคยทำงานให้เราชักลากไม้หรืออะไรก็ตามในอดีตแต่วันเนี้ยเขา retire แล้ว retire แล้วเขาก็ต้องได้รับการดูแลอย่างดีอย่างเดี๋ยวจะให้ดูเป็นถังๆนะคะนะคะที่เขาทอกันตรงนั้นเห็นไหมคะจะมีเครื่องมือมีเชือกใหญ่ๆมีอะไรที่ช่วย อ่าปะอกอย่างบางเชือกเนี่ยเนี่ยมีหกชุด แล้วชุดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาตามวัยเขานั่นแหละแต่ว่าบางทีอ่ะช้างเขายังไม่ไป อย่างคุณปู่เนี่ยแปดสิบหก คือฟันเชือกสุดฟันฟันชุดสุด เราก็เลย มีวิธีการแก้ปัญหาก็คือมีครัวตรงนี้นะคะที่จะมีเครื่องบดสับหญ้า แล้วก็ผสมเป็นสูตรอาหาร
นี่แหละค่ะก่อนที่เราจะเอามาใส่เราก็จะมีการทำความสะอาดก่อนนะคะ ทุกๆวันก็จะประมาณหกถึงแปดโม่ต่อหนึ่งเชือกนะคะ คนทำจะทำโชว์หน่อยคนทำ คนทำอาหาร
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการ
เพื่อไม่ให้ช้างเขา
ค่ะการเคี้ยวก็ช้าง เช้าเช้าประมาณตีสี่ถึงตีห้าก็จะได้ยินเสียงเครื่องนี้แล้วเพราะว่าคนแก่ก็จะดูแลช้างแก่ก็ตื่นเช้า ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ควานโซนนี้จะเป็นแก่หมดเลยค่ะเหมือนช้างเลยค่ะ
ถุงมือติด
ถุงมือมันใหญ่กว่ามือน้อง
โอเคเอาเลยเลยครับ โรยไปเลยไม่เป็นไรครับ เอาหมูใส่กับเกลือใส่ใส่เกลือเลยโรยเหมือนกันเลยโรยให้หมดเลยค่ะ อ่าถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน้ำน้ำก่อนน้ำราดใครจะน้ำราด ใครจะเป็นคนราดเลยเอายกราดเลย
เอาน้ำรดค่ะเป็นเหมือนไอ้รถเนี่ยรถผักเลยอ่ะอันนี้กล้วยค่ะ
คนละครึ่งเดียว รดให้ทั่วๆเลย รดให้ทั่วๆ
ต้องบี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอารดให้ทั่วๆเลย เบาๆเบาๆ
เบาๆครับรองเท้าเปียกหมดแล้วใจเย็นๆครับ
อ่ารดเลยเลย โอเคใส่ไปใส่มาเลย โอเคพอก่อนเราไว้ประมาณสองสามนาทีแกะกล้วยเลยครับ
อ้าว
แกะแล้วใส่เลยใส่เลยเอา
ค่ะ แกะเพิ่มเลยได้เลยค่ะใส่เลย
เอาไปอีก
แกะแล้วก็ใส่เลยค่ะ
มาดึงขึ้นเอองั้นแหละ
ค่ะ ค่ะใส่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบี้บี้คลุกๆกันเข้าไปช่วยกันคลุกนะคะ
เวลาแกะจับแล้วก็อย่างนี้เลยบีบ ดูดิ บีบสุดเลย
อันนี้คืออาหารของผู้สูงวัยครับ
ที่ตะกี้ไหนล่ะที่ใส่ที่ใส่เปลือก
ค่ะ
อ๋อตรงนี้วางนี้ใส่เปลือกตรงนี้
อ่าใส่เลยค่ะแกะเพิ่มอีกค่ะยังน้อยอยู่ใส่เพิ่มอีกหน่อยค่ะ
ของของคนก็เหมือนกันนะกล้วยน้ำว้านี่อย่างดี
มีไหม
ตัวหนึ่งก็อยากจะมัน ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ช้างมันจะต้องรู้ว่าตัวไหนเขาถูกกันไม่ถูกกัน อยู่กันได้ตัวไหนอยู่ได้ไม่ได้ นะคะก็จะเห็นว่า อ่าคุณยายเนี่ยเขามีแผลรอบร่างกายเพราะว่า
หอมอาหารหอมเมื่อกี้ใช่ไหม ที่บอกอาหารหอมไม่ใช่เหรอ เอาตั้งล้างมือจับ อยู่คนละฝั่งก็ได้ยืนคนละฝั่งเลยฝั่งนี้ก็ได้ หันหน้าทางกล้อง
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
อ่าครับ
อย่าอย่า
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามห้ามห้ามไปเลยล้างเลยล้าง
ช่วยกันล้างช่วยกันล้าง
บีบเออบีบเลย
ค่ะ มันนุ่มเห็นไหมคะว่ามันนุ่ม
นุ่มไหมลูก
ถูกไหม
มันก็จะนุ่มขึ้นนะคะ
อันนี้คือขี้ช้างนะเนี่ยรู้ไหม
เรียนรู้ชอบเรียนรู้ อ่ะ
เล่นขี้ช้างจะเลย
เรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็จะไปอยู่อีกวิธีการ
เป็นคนขี้เล่น
อันนี้ใจเย็นๆอาจจะได้บางนิดนึงไม่เป็นไร
เอาพร้อมยังเอาดึงขึ้นตรงๆสองข้าง ตรงๆดึงขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้นเบาๆนิ่งๆเออนิ่งๆนี่ห้ามขยับแรงเบาๆ
ได้อยู่ได้
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าสั่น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 
วางก่อนวางก่อนวางตรงนี้ก่อน
ไม่ไหว
ไอ้หนักเหมือนกัน
อันนี้เอาไว้ทำไว้นั่นได้
อาจารย์ครับวันนี้ได้มาดูงานที่ปางช้างแม่สาด้านต่างๆ ทั้งการทำปุ๋ย ทั้งลงช้างชราเนี่ย ทางแม่ของเราไม่โจ้เนี่ยมี โครงการไงที่จะช่วยเหลือในด้านนี้บ้างครับ
คือก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับ คือทางทีมแม่โจ้ของเรานะครับ ก็มารวมทั้งคณาจารย์หลายท่านครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาเก็บรวบรวมข้อมูลในหลายเรื่อง ซึ่งตอนนี้เราก็ดูข้อมูลในเรื่องของการผลิตมูลช้างให้เป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นโครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำเอาผลผลิตต่างๆนี้ออกจำหน่ายสู่ ในรูปแบบของสินค้าได้เป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งเราเห็นภาพการอนุรักษ์ช้างไทย ในเรื่องของช้างตั้งแต่วัยเด็กนะครับ จนถึงวัยชรานะหรือว่าวัยสูงวัยซึ่งก็ทางปางช้างก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หวังว่าปางช้างก็คงจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของช้างที่มีอายุมากนะครับแล้วก็รวมทั้งช้างเด็กๆที่กำลังเกิดขึ้นมานะครับคงจะต้องร่วมมือกันอนุรักษ์ช้างต่อไปนะครับ
ในในด้าน ที่เรามองทางแม่โจ้มองวันนี้คือจะพัฒนาด้านไหนในการช่วยเหลือ
ก็สิ่งที่เราเราก็อาจจะต้องหารือกันในหลายเรื่องนะครับในเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับอันที่สองในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์มูลช้างซึ่ง ทางผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยที่ร่วมกับทีมปางช้างได้ทำอยู่แล้วนะครับผมว่าน่าจะสิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะผลิตออกมาเป็นรูปแบบของตัวตัวผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งทางมิโจ้เนี่ยถ้าจะมีส่วนร่วมก็คงจะส่วนร่วมในเรื่องของ ในรูปแบบของมาตรฐานของสินค้านะครับถ้าที่ร่วมกันตรวจสอบว่าสินค้าที่มีอยู่เนี่ยจะมีคุณภาพที่เราสามารถที่ใช้ในด้านการการเกษตรได้อย่างไรก็คงจะต้องทีมวิจัยก็คงจะต้องมีการพัฒนาขีดความสามารถของผลิตภัณฑ์นี้ดีดียิ่งขึ้นไปครับซึ่งวันนี้ก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆนะครับคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับคือนอกจากจะ
อืม
ผลิตสินค้าแล้วนะครับน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีให้กับ ทางเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจที่เข้ามาร่วม ในการศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยมูลช้างนะครับและก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดในรูปแบบของปุ๋ยอื่นๆได้นะครับ
ส่วนในเรื่องการผลิต กระดาษจากมูลช้างนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงครับ
ก็เราก็เห็นตัวผลิตภัณฑ์ละว่าสินค้าก็คงจะต้องดูในรูปแบบของการผลิตนะครับว่ามันตรงตามความต้องการของ ลูกค้าหรือผู้บริโภคหรือไม่นะครับ คาดว่างานชิ้นนี้ก็คงจะต้องร่วมมือในด้านการวิจัยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวผลิตภัณฑ์ของสินค้าให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับและส่วนหนึ่งทาง ปางช้างก็สามารถผลิตและจำหน่ายได้อยู่แล้วนะครับส่วนมหาลัยแม่โจ้ก็คงจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าเราจะพัฒนารูปแบบ ร่วมกันอย่างไรบ้างนะครับ
ที่เหลือวันนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้
ค่ะ
นำคณะอาจารย์มาดูงานเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีแนวโน้มความร่วมมือยังไงกันครับระหว่างแม่โจ้กับปางช้างแม่สา
ค่ะคือหลังจากที่เราประสบปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะเราก็มีปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวนะคะปัญหาเรื่องการเลี้ยงเลี้ยงดูช้างซึ่งเรามีรายได้น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นความหวังของเราเนี่ยก็คือ อ่าหนึ่งฟื้นฟูด้านการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็ยัง ก็ยังค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยเป็นค่อยไปรายได้ที่ได้กลับมาที่จะเลี้ยงช้างด้วยหญ้าหรือว่าการดูแลสุขภาพช้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ยังไม่ก็ยังไม่พอนะคะเงินรายได้ที่ปางช้างแม่สาได้รับเนี่ยยังไม่พอทำให้เราติดลบ ติดลบหลายสิบล้านบาทนะคะทีนี้ เราเนี่ยได้ พัฒนาเรื่องของปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษมูลช้างนะคะหลายอย่างที่เราได้พัฒนามาในช่วงที่เราติดปัญหาโควิดจนตอนนี้ ผ่านไปประมาณสักสามปีได้แล้วนะคะเราก็อยากได้ทางนักวิชาการ หรือว่าอยากได้องค์ความรู้อยากได้งานบริการทางด้านวิชาการเนี่ยเข้ามาเสริมเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ ของปางช้างแม่สาไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์ในสูตรต่างๆหรือว่า ผลิตภัณฑ์จากมูลช้างเนี่ยได้รับการรับรอง แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะ ออกจำหน่าย นำออกจำหน่ายในประเทศไทยหรือว่า ต่างประเทศได้นะคะเพื่อที่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องนำ รายได้เข้ามาเลี้ยงช้างแม่สาจำนวนหกสิบแปดเชือกค่ะ
ในช่วงนี้ทาง จะมีการเปิดการท่องเที่ยวเห็นว่า เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในเดือนกลางเดือนมิถุนายนเนี่ย
ค่ะ
ทางปางช้างแม่สามี การเตรียมการยังไงบ้าง
ค่ะคือ
ตอนรับ
คือปางช้างแม่สาเราเนี่ยเราไม่เคยปิดเลยนะคะ เราก็ผ่านช่วงเวลาที่เราปิดชั่วคราวปิดระยะสั้นแล้วเราก็เปิดขึ้นมาใหม่นะหลังสุดนี่เราเปิดมาตลอดเลยจะมีหยุดเฉพาะช่วงวันสิ้นปีใหม่เออวันสิ้นปีวันขึ้นปีใหม่อะไรเนี่ยนะคะหรือว่าวันหยุดประจำปีนะเราเปิดทุกวันเลยเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเลี้ยงช้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้างเรื่องของงานบริการ ของเราเนี่ยพร้อมตลอดเวลาพร้อมตลอดเวลาที่จะรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าโครงการแชมปิ้งเชียงใหม่ เมื่อ เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ เปิดแชมปิ้งเชียงใหม่ปางช้างแม่สาก็ร่วมในโครงการด้วยนะคะแล้วก็เปิดมาตลอดเปิดอย่างต่อเนื่องมาตลอดไม่เคยปิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ามีความพร้อมมากในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็รอต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ